ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูนพมาศในหัวข้อฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์พกพา อุปกรณ์พกพาหรือ Mobile Device มีความหมายว่าอย่างไร หมายถึงโทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือโทรศัพท์ที่เรียกว่าสมาร์ทโฟน รวมถึงแท็บเล็ตที่มีลักษณะการทำงานคล้ายกับเครื่องคอมพิวเตอร์ มีคุณสมบัติเด่นคือ สามารถพกพาสะดวก สำหรับหลักการเทคโนโลยีอุปกรณ์พกพา มีทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอน ได้แก่ หนึ่ง การเตรียมข้อมูล สอง กระบวนการโมดูเลชัน สาม การเตรียมสัญญาณ สี่ อุปกรณ์รับส่งสัญญาณ ห้า จุดรับสัญญาณ หก กระบวนการโมดูเลเตอร์ เจ็ด ข้อมูลที่ถูกส่งก็จะสามารถรับได้อย่างถูกต้อง ฮาร์ดแวร์ของอุปกรณ์พกพา หรือ Mobile Device Hardware ได้แก่ iPod เอ็ม พี ทรี Player ยู เอส บี Driver E-book Reader Ultra Mobile พี ซี สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต พี ซี แล็ปท็อป หรือโน้ตบุ๊ก เป็นต้น ซอฟต์แวร์ของอุปกรณ์พกพา หรือ Mobile Device Software ได้แก่ iOS Android Windows Phone ซอฟต์แวร์ของอุปกรณ์พกพา หรือ Mobile Device Software ได้แก่ iOS Android Windows Phone BlackBerry Symbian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  MeeGo แอล จี WebOS MeeGo แอล จี WebOS MeeGo สำหรับซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ของอุปกรณ์พกพาเบื้องต้น มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ ใครที่มีคำถามสามารถฝากคำถามมาได้เลยนะคะ